ก่อนจะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดติดตามและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง teeranan kw ด้วยนะคะ
สวัสดีครับแม่แม่ทุกคน ฮือมาดิ <laughs>
เอา
ก็จริงๆเห็นยูริตั้งแต่วันแรกเราเราอยู่บนรถตู้ค่ะ ก็คือ เบนซ์กับบอสดูดูคลิป ใน TikTok ของน้อง แล้วก็ เราจะทำยังไงถึงจะติดต่อได้ ก็เลยพยายามหาเฟซแม่พรกัน หาแบบบอสวิกบอกว่า ต้องคนนี้ได้ได้แม่ คนนี้ คนนี้จะดังเลยได้แม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยพยายามหาเฟซแม่พร ก็ได้เฟซแม่พรมาเบ้นติดต่อจนน้องได้มาอยู่ค่ายวันแรก ที่มาขึ้นกลุ่มปิดวันแรกเนาะแล้วก็เดินเข้ามาในห้องแต่งหน้าคนเดียวเลยแบบ แบบไม่คุยกับแม่แซมสักคำเลยวันนั้น นะคะ เข้ามาในห้องแต่งหน้าแต่น้องแต่งหน้าผมมาแล้วนะวันนั้น เข้ามาก็มาให้แม่แซมดูความเรียบร้อยให้ แล้วก็น้องก็ลงไป ร้องเพลงเปิดตัวนั่นแหละค่ะ แล้วก็ จากวันนั้นจนถึงวันนี้มัน เป็นหนึ่งปีที่เหมือนเหมือนเหมือนสิบปี เพราะว่า มีเรื่องราวเกิดขึ้นเกือบทุกวันกับยูริไม่ว่าจะเป็นเดี๋ยวงานนี้เข้าน้องต้องไปคอนเสิร์ตนี้ไหมมีพรีเซนเตอร์หรือเปล่ามีไลฟ์สดไหม คือความเป็นศิลปินในตัวน้องมันเริ่มเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น แล้วทีนี้ก็คือทำไมถึงได้ดูแลยูริค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่า หนึ่งเลยยูริไม่ได้มีจุดเริ่มต้นมาเหมือนศิลปินท่านอื่นเนาะ ยูริคือคนอื่นอ่ะเขาเขาอาจจะเคยร้องเพลงมาแล้ว เคยประกวด เคยอยู่วงอ่ารถแฮหรือเคยร้องเพลงมาก่อนแล้ว แต่ยูริมาจากเด็กบ้านๆคนหนึ่งที่อยู่ดีๆ ก้าวกระโดดเข้ามาเป็นศิลปิน แล้วชีวิตเขาเปลี่ยนภายในหนึ่งวัน ก็เลยมีมีอะไรที่จำเป็นที่หน่อยค่ะมากมากกว่าคนอื่น เพื่อให้เขาเติบโตไปเป็นศิลปินที่มีคุณภาพ ทั้งหยุมกันก็มีนะคะ หยุมกันบ่นให้กันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ แต่เราก็เลือกที่เพราะว่ามันสิ่งที่สิ่งที่เราบอกสิ่งที่เราสอนเนี่ยมันเป็นสิ่งที่จะทำให้น้องโตไปเป็นศิลปินที่มีคุณภาพได้อนาในอนาคต คือตอนเนี้ยคนรักน้องมากมากๆแล้ว ก็อยากให้อนาคตมีคนรักน้องมากๆกว่าเดิม ให้เขาให้เขารักยูริเหมือนที่เรารัก เราจะทำยังไงให้เวลายูริออกสู่สายตาแม่ๆออกสู่ สื่อต่างๆ ให้เขาเห็นแล้วเขารักเหมือนที่เรามองเห็นเด็กคนนี้ว่าเรารักอย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นเป็นหน้าที่ของเบื้องหลังในค่าย รวมไปถึงบอสก็พยายามบอกตลอดว่าแม่เบิงยูริเด้อ งานนี่มันสิเป็นจังใดมันสิไปจังใดผู้ใดเบิงมันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยได้อยู่กับยูริบ่อยมาก นั่นแหละค่ะ แล้วก็ทุกความสำเร็จของน้องมันเหมือนเราทำงานแล้วเราประสบความสำเร็จทุกครั้ง น้องต่อเติมบ้าน น้องมีรถหรือน้องออกเพลงใหม่ หรือเวลาน้องมีกลุ่มปิดทุกครั้ง หรือเวลาน้องออกคอนเสิร์ตทุกครั้งแม่แซมจะวิ่งมาหน้าเวทีตลอดเลยค่ะ มาดูว่า <laughs> วันนี้แบบน้องจะมีมาลัยไหมแม่แม่จะรักน้องหรือเปล่า หรือจะมีของขวัญมาให้น้องเพิ่มหรือเปล่าเนี่ยคือทุกครั้งที่มันเป็นช่วงเต้ยหรืออะไรเงี้ยมันจะเป็นช่วงที่น้องจะได้รับของขวัญจากแม่แม่แม่แซมก็จะแอบวิ่งวิ่งมาดูทุกครั้งเลยนะคะ ว่าวันนี้น้องได้อะไร น้อง <laughs> นั่นแหละ ก็อยากให้คนรักน้องมากมากขึ้น อยากให้มี เอฟ ซี เยอะๆ ให้คนที่เห็นน้องแล้วรักน้องเหมือนที่เรารักประมาณนี้ค่ะ ก็ต่อไปก็ขออวยพรให้ยูริรักษาคุณภาพของเนื้องานแบบนี้ เพราะว่าเป็นคนที่ดูแลตัวเองค่อนข้างดีค่ะในเรื่องของเสียง ก็อยากให้น้องรักษาตรงนี้ไว้ แล้วก็สิ่งไหนที่พัฒนาไปอนาคตที่เป็นแนวทางที่ดีที่บอสบอกแม่เดี่ยวแม่แซม หรือคนเบื้องหลังรวมไปถึงคำติชมจากแม่แม่ เอฟ ซี ทุกคนยูริต้องรับฟังแล้วก็เอากลับมาคิดตามว่าเราจะทำยังไงเพื่อให้เรากลายเป็นคนที่มีคุณภาพ แล้วก็ให้เขาเหล่านี้อยู่ข้างเราตลอดไปในอนาคตนะคะ แล้วก็แม่แซมอยากจะขอบคุณแม่แม่บ้านน้องยูริด้วยที่นอกจาก support ยูริแล้วยัง support แม่แซม support เบื้องหลังทุกคนขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Okay, let's go.
จะหายไหมล่ะ